ในขณะนี้นะครับทางด้านของกองกำลังบูรพาเองก็มีการวางกำลังนะครับซุ่มเงียบแล้วก็รวบ3หนุ่มไทยได้ครับคาชายแดนอารันในขณะที่กำลังลอบข้ามแดนกลางดึกหวังที่จะกลับไปทำงานบ่อนออนไลน์ ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าหลังจากที่ทางการไทยเนี่ยได้ประกาศใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อสกัดกั้นและห้ามคนไทยเดินทางไปทำงานที่บ่อนคาสิโนออนไลน์ในฝั่งกัมพูชา ยังคงปรากฏว่ามีความพยายามลักลอบข้ามแดนอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยกองกำลังบูรพาปฏิบัติการเชิงรุกเข้าสกัดจับผู้กระทำความผิดได้อีกครับ โดยเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาบริเวณชายแดนอำเภออรัญประเทศชุดปฏิบัติการร่วมของกองกำลังบูรพาซึ่งก็ประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 และหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ 11 ชุดปฏิบัติการข่าวที่ 2 กองกำลังบูรพา เข้าสกัดจับชายไทย 3 คนครับขณะที่กำลังแบกสัมภาระเดินเท้าเพื่อที่จะลัดเลาะผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณคลองพรมโหดบ้านวังมนตำบลท่าข้ามมุ่งหน้าไปยังบ่อนคาสิโนในฝั่งปอยเปต การจับกุมครั้งนี้ครับเกิดขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากแหล่งข่าวก็ได้มีการสนธิกำลังเฝ้าตรวจ ตามจุดเสี่ยงกระทั่งพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยตรงตามที่ได้รับรายงานมาครับก็มีการแสดงตัวเข้าจับกุมทันทีจากการสอบสวนทั้งหมดก็รับสารภาพนะครับว่ากำลังจะกลับไปทำงานที่บ่อนคาสิโนออนไลน์ชื่อว่าบิตไทม์ซึ่งทำมาแล้วเนี่ยเกือบ 8 เดือนแล้วก็ได้รับเงินเดือน 18,000 บาทโดยหนึ่งในนั้นครับยอมรับว่าเป็นผู้นำทางพาเพื่อนอีก2คนข้ามแดนด้วยตนเองเนื่องจากไม่สามารถ ข้ามผ่านด่านตรวจตามปกติได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดครับส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับชุดปฏิบัติการร่วมกองกำลังบูรพาซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 หน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ 11 เจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้รับแจ้งครับจากแหล่งข่าวว่ามีการลักลอบข้ามแดนบริเวณบ้านแสนสุขตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ได้มีการจัดกำลังเฝ้าตรวจโดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครับเจ้าที่เนี่ยพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยถึง 23 คนด้วยกันกำลังเดินเท้ามุ่งหน้าชายแดนกัมพูชาห่างจากถนนศรีเพนประมาณ 300 เมตร ทันทีที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มครับก็เกิดเสียงปืนขึ้น 3 นัดด้วยกันไม่ทราบฝ่ายนะครับเจ้าที่ก็มีการยิงเตือน 1 นัดยิงขึ้นฟ้านะฮะหลังจากควบคุมสถานการณ์ได้ก็สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ 22 คนเป็นชายเนี่ย8 หญิงอีก 14 และผู้นำพาอีก 1 รายโดยผู้นำพาคนไทยข้ามไปฝั่งกัมพูชาชื่อว่านายไกลอายุ 38 ปีบาดเจ็บที่ชายโครงซ้ายครับ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอรัญประเทศอาการปลอดภัยแล้วนะครับจากการสอบสวนในขั้นต้น แยกผู้ลักลอบข้ามแดนได้เป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นพนักงานคาสิโนออนไลน์ ตึกซานโก้เมืองปอยเปตเดินทางกลับไทยเพื่อประทับตาเอกสาร แต่ไม่สามารถข้ามแดนได้ตามปกติ เนื่องจากมาตรการเข้มงวดของไทย ส่วนกลุ่มที่ 2 ครับ เป็นกลุ่มที่ต้องการไปทำงานที่กัมพูชา ก็เลยมีการจ่ายเงิน 2,500 ถึง 5,000 บาท ให้ผู้นำทางเนี่ยพาข้ามแดนแบบผิดกฎหมาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัว แล้วก็ส่งสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ